สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ อ๋อ มีการเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์แล้วนะคะนี่เก้าอี้นะคะ เตรียมไปส่งแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเนาะ โอ้ผู้ใหญ่บ้านมาเองนะคะ เก็บแล้วเก็บแล้วนะคะ มีใครบ้างช่วยกันนะคะอยู่บ้านสรศรี ลุงวางก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวตัวนี้เอาขึ้นหลัง
ผู้ใหญ่บ้านห้วย โอ้สรศรีนะคะเนาะไม่ใช่ห้วยน้ำเที่ยง นะคะพี่สุ จัดงานเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาเก็บนะคะไป ส่งนะคะ เก็บโต๊ะเก็บ เพราะว่าเต็นท์ก็เอามาจากบ้านสรศรีนะคะ ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ ทีมของเราก็ใครนอมาช่วยบ้าง
มาไปลูกมาแม่
ก็จะไปยกช่วยนะคะ
ลงแล้วนะคะ เก็บนวดเร็ว
ลุงวางนะคะลุงวางก็ช่วย
งานเร็วมากนะคะที่
นี่นะคะจะมาเก็บรวบรวมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็
เอาไปกองไว้ให้เราลงมากองไว้ห้องกระถิ่นเขาเลยเนาะ มันจะว่าได้ไปอันนั้น
ว่าตามไปที่
<laughs>
พึ่งอะไรทำอะไร ดูไปชกไป
เอาเลย
เต็นท์สองหลังแล้วก็มีเก้าอี้ค่ะเก้าอี้ก็นะคะเยอะมากเลย ผู้ใหญ่บ้านนำทีมเลยนะคะ FC มาช่วยกัน กว้างแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เราก็มา ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ ตรงนี้สีแดงๆนะคะจะเอามาจากทางนู้นเนาะ เก้าอี้ก็จะเป็นของ อยู่ที่โคกหนองนา นับดูแล้วนะคะคงจะครบเนาะเพราะว่า เก้าอี้เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะคะเร็วมากเลยนะคะ ช่วยกันช่วยกันเนาะ นี่ก็เต็นท์สองหลังนะคะตอนนี้ก็
จ้าเสร็จแล้ว เอาไม่เอาเป็นตัวเห็ดเอาตัวไหน ว่า ผ่านเลย
วันนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะคะ
โอ้
<laughs> ไม่ได้ส่งอะไรเลยบอก โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เหลือแค่นะคะ ยกขึ้นรถนี่ก็เสร็จแล้ว
ฟาดหน้าบอย
เก็บแล้ว เก็บของ เต็นท์สองหลังแล้วก็มีเก้าอี้อยู่ตรงนู้นนะคะขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเต็นท์ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทีมผู้ใหญ่บ้านนะคะสรศรีหมู่8ผู้ใหญ่วานินนำทีมนะคะ กับ
เดี๋ยว
นะคะลุงพลร่วมแรงร่วมใจกันทุกคน
สุดยอดมากเลยนะคะ
นะคะ ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะนี่ผู้ใหญ่ก็ เสร็จเรียบร้อยนี่นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่8สรศรีนะ สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็นะคะ ได้มาช่วยกันนะคะเก็บเต็นท์นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทมนโอมนะคะท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะสั่งผ่านช่อง YouTube สายลุงพลป้าแตนได้ทุกช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะเป็นเซรั่มนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนผัดเบต้ากลูแคนนะคะมีเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะเสื้อลุงพลป้าแตนและเสื้อมนโอมนะคะแขนสั้นนะคะ สั่งซื้อนะคะทักไลน์ @TP Skin Official เข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0927947526 นะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ